มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไม่เห็นด้วย พระพยอมพูดถึงนัทนิสามณี แต่งเป็นพระพุทธเจ้ารับฮาโลวีนค่ะ วันที่ 1 พฤศจิกายน 64 นะคะ จากกรณีที่นัทนิสามณี อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ จากเพจสะบัดแปรงทำคอนเทนต์ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีน โดยปีนี้นะคะมาในธีมความเชื่อและศาสนา ด้วยการแต่งคอสเพลย์ด้วยกันกับ 5 ลุค โดยระบุข้อความว่าขอยืนยันว่าทุกลุคตั้งใจมากๆ และยิ่งทำให้เข้าใจในแต่ละศาสนามากยิ่งขึ้น บางคนอาจจะมองว่าเหมาะสม บางคนมองว่าไม่เหมาะสม ก็แล้วแต่คนเลย นัทไม่สามารถห้ามความคิดของใครได้ แต่ยินดีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยเหตุผล จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เกิดขึ้น เนื่องจาก1ใน 5 ลุคที่เจ้าตัวได้แต่งคอสเพลย์ก็คือพระพุทธเจ้า ด้านพระราชธรรมนิเทศหรือว่าพระพยอมกัลยาโน เจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวว่าก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่าตอนนี้มักจะเกิดเรื่องแปลกๆ ในศาสนาพุทธขึ้นหลายอย่าง เช่น การตายแบบละสังขารบ้าง การตัดศีรษะถวายเป็นพุทธบูชาบ้าง หรือการอ้างตนเป็นพระศรีอริยะ แบบนี้เขาเรียกว่าเสนียดไปจันไรมา อย่างที่สุภาษิตจีนได้กล่าวไว้ คนประเสริฐล้ำเลิศ เพราะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร คนจะต่ำต้อยจมดินหมดความสง่างาม เพราะไม่รู้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำ การแต่งแบบนี้เป็นการแต่งแบบคาบลูกคาบดอก หัวมังคุดท้ายมังกร อวดอุตริเลียนแบบศาสนาแต่ทำย่ำยี หัวใจคนที่นับถือศาสนา เหมือนล้ำเส้นไปหยามหัวใจของคนที่นับถือศาสนาพุทธ มีแบบอย่างอื่นๆที่เป็นล้านแบบให้เลียนแบบอีกตั้งเยอะมากมาย แต่ทำไมไม่เลียนแบบ แต่งเลียนแบบพระพุทธเจ้าแบบนี้ไม่ใช่แบบไทย กลายเป็นไทยเพี้ยน ไม่มีความเคารพนับถือ ไม่สนใจคำติเตียน สนใจแต่ตัวเอง นับถือตัวเองเป็นหลัก จะคิดจะทำอะไรก็ได้โดยไม่สนคำว่าล้ำเส้น ไปย่ำไปยีหัวใจใคร อาตมาขอฝากเตือน จงทำในสิ่งที่สัตบุรุษนับถือ จะได้รับคำชม แต่ถ้าไปทำในสิ่งที่สัตบุรุษตำหนิติเตียน สุดท้ายจะได้รับคำสาปแช่งแทน เพราะเป็นการปรามาสพระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ที่ผู้คนส่วนใหญ่เคารพนับถือ แต่หัวใจเขาเองไม่มีความเคารพ ไม่อย่างนั้นคงไม่กล้าคิดแต่งกายเลียนแบบพระพุทธเจ้าออกมาแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ